ดูยังไงสังเกตยังไงถนุมสมบูรณ์สังเกตดูุใบใบออใบหนาใบหนาแล้วเขียวเข้มเขียวเข้มครับอครับตอนนี้คือใช้คลิกกันนะบอกใบหนาและเขียวเข้นแล้วแล้วที่ว่าไอ้ถ้าเกิดหน้าแรงถ้นุมันจะมีปัญหาอะไรหน้าแรงแต่ที่ท,ที่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ไดอไหมนะถ้าไม่ไม่ใช้ถมแดงนะมันจะออกใบแดงแดงแล้วอ๋อนี่มันสมบูรณ์แล้วนะธรรมดาใบจะไม่เป็นแบบนี้นะมันจะโรยลาวันนี้ ใช้ตัวนี้ไปทุกสึกแปลกทีนี้ดีขึ้นอ๋อครับพี่ก็บอกว่าอันนี้ที่เรามาวันนี้เนี่ยคือวันที่17มีนาถือว่าขาดเริ่มร้อนแล้วพี่เนาะคับร,ร้อนแล้วอ๋อถ้ากิดปกติใบมันจะแดงๆจะร่วงใช่ไหมครัใบใบมันมันโตแบบนี้มอ๋อแต่พอใช้พริกมันไม่ค่อยเป็นจะไหมพิจิรสนะอ๋อครับ,บ,บ,บ<อ>แบนนาลาแ้วลูกออกดีมากตัด ยังตัดอยู่ทุกวันนี้กรต่อนตัดทั้งปีกระต่อนทั้งปีขัยทั้งปีนี่นี่เออครับใช่ไหมเออครับคืออย่างเงี้ยมันจะออกเยอะมากอครับอกตลอดเลยครับต้องลองแพรดูนะเยอะเลยครับพี่ก็บอกออกตลอดเลยพี่กระทิ๊ดนิดนึงได้ไหมถามน้องไม่ได้ร่าไปว่าฝั่งตงว้นใช่ยงของพี่ไหมไม่ใช่ครับแล้วเขาได้ย้สมแดงเราทำไม่ได้ใครครับโอ้ครับด้านหลังครับต้องแพรไปหน่อยครับ อรงนี้ไม่ได้ใช้เออแล้วเรงดูต่างกันเยอะไหมพี่่ะถ้าที่ดูด้วยสายตาเราคนทําเกษตรด้วยกันลูกสีมันไม่เหมือนฝั่งนี้นะอืมันเดียวกันไหมอันเดียวกันครับกล้องเราซูมที่ลูกขนุนดิฝั่งนู้นไม่ได้ใช้สมแดงครับแล้วแล้วก็ไปดูจากใบพี่ว่าเป็นยังไงมาดูจากต้นดูจากใบอายุเท่ากันไหมอายุน้อยกว่าน้อยกว่ากี่ปีดู ใช่ไหมครับของเราแปดทงก็ต้องเจ็ดใช่ไหมอเอแต่ดูลูกนี้เขาแตกต่างจริงเนาะไปนอกก็ได้เลยไม่ได้ไปนอกนะตัดที่ตลาดบ้านเราทั้งเลยธรรมดาเขาฝากต้นปีฝากลงไปแต่ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปก็ครับเข้าสีไอ้น้องจอกสีเมืองไว้นึ่โอ๋คืออันนู้นคือไม่ได้ใช้สมเด็จเราเลยนล้ส่งบ้านเราอย่างเดียวใช่อ๋อครับ i know you don't you.